สวัสดีค่ะทุกๆคน เช้านี้พบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เช้านี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นนิเคอิเช้านะคะ เช้านี้แอดให้รูดเบิ้ลทิ้งไว้นะคะ แอดให้รูด ห้าค่ะ นิเคอิเช้านี้นะคะ แอดเจาะให้ ห้าเก้าค่ะ หุ้นนิเคอิเช้าประจำวันที่ สาม พฤศจิกายน หกสี่ รูดเบิ้ลรูดห้า เจาะห้าเก้านะคะทุกคน และเพื่อไม่อยากพลาดการติดตามให้ทุกคนกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการคำนวณเลข ขอให้ทุกคนช่วยกดถูกใจให้แอดด้วยนะคะ เช้านี้แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆ รวยๆ มีตังค์ใช้กันทั่วหน้านะคะ สวัสดีค่ะ